ความที่ว่ามันน่าสนใจเพราะอะไร นะครับมันน่าสนใจเพราะว่า หนึ่ง เอ่อ บริษัทใหญ่อันนี้เนี่ยซึ่งนี้เอ่ยเอ่ยได้ไม่เป็นไรนะครับที่พูดถึงเนี่ยคือบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่เนี่ย ซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย คนไทยทั่วประเทศรู้จัก นะครับ มันเป็นบริษัทน้ำมันเขาเป็นน้ำมันใหญ่คู่อยู่คู่ประเทศไทยมายาวนานมาก แล้วก็เป็นบริษัท น้ำมันอันดับใหญ่ที่สุด อันดับเป็นอันดับสองของประเทศไทย อันนี้โอเคนะ อันดับหนึ่งคือปตทอันดับสองคือที่นี่แหละครับ อันนี้พูดได้ไม่ข้อเท็จจริงไม่ได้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 ปรากฏอะไร ปรากฏว่าเมื่อสักไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มันมีมันมีประเด็นเกิดขึ้นว่า เอ่อมันเกิดการ ขายหุ้น ในระดับ Big Lot นะครับในระดับ Big Lot ให้กับ กลุ่มทุนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มทุนที่อยู่ต่างประเทศ โอเคนะอ่า ทีนี้ ปรากฏว่า เอ่อ มุมเนี้ยคำถามที่เกิดขึ้นคือ แล้วกลุ่มทุนนั้นเนี่ย เข้ามาทำงานที่สาซื้อขายเนี่ย เป็นกลุ่มอะไรและกลุ่มใคร และที่ผ่านมาเคยโดนตรวจสอบเรื่องนู่นนั่นนี่หรือไม่ โอเคไหมโอเคไหมอันนี้ประเด็นแรกก่อนนะ ที่ผู้คนสนใจกัน ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ ความที่ว่าบังเอิญว่า บริษัทน้ำมันแห่งนี้เนี่ยนะครับบังเอิญว่า มีกองทุนประกันสังคม ของคนไทย ของผู้ ประกันตนนี่นะครับ เฮ้ยคอมเมนต์ดีๆนะคอมเมนต์คอมเมนต์ ระวังนะ เข้าไปคือเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นด้วย ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะโอเค สอง point มีแค่นี้ สอง point มีแค่นี้ point ฟังดีนะฟังดีๆนะ ใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทีเดียวเลยนะจะได้ไม่ต้องถามซ้ำเพื่อนๆนะครับ ประเด็นหนึ่งคือกลุ่มกลุ่มทุนที่เข้ามาเนี่ยเขาสงสัยกันว่าเป็นตัวตนอะไรอย่างไรเคยมีประวัติอะไรอย่างไรหรือไม่ ประเด็นที่สองเนี่ยคือ แล้วบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการเข้าไปถือมีการเข้าไปถือหุ้น ลงทุนลงทุนอ่ะขอโทษใช้คำว่าลงทุนโดยกองทุนประกันสังคม ด้วย กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อย่างไรและมีการขายไปหรือไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคไหมเอาก้อนแรกก่อนโอเคไหมครับเอาก้อนแรกก่อนโอเคไหม ใครก็มาฝากผมฝากเพื่อนๆกดแชร์นะทีเดียวนะ โอเค ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอาก้อนแรกก่อนครับท่านผู้ชมครับ บังเอิญว่า ผมย้ำก่อนไม่มีณวันนี้ไม่ได้มีใครผิดอะไรทั้งสิ้นไม่มีนะครับไม่มีแต่เขาตั้งข้อสังเกตกันเฉยๆในระดับหนึ่ง ว่าช่วงที่ผ่านมามีการขายบิ๊กล็อต ให้กับกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์ ซึ่งเขาก็ทำธุรกิจของเขาก็ว่ากันไป นะครับ แล้วปรากฏว่าบังเอิญบังเอิญนะ บังเอิญว่า มีผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับ เอ่อ ถูกตรวจสอบ ขุดคุยข้อมูลที่มาที่ไปนะครับ จาก นักข่าวอิสระท่านหนึ่งซึ่งเป็นอดีตนักข่าวของ Wall Street Journal นักข่าวคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เคยเปิดโปง ประเด็นระดับโลกก็คือกองทุน วัน เอ็ม ดี บี ของมาเลเซียจำได้ไหม นะครับ นักข่าวคนนี้ผมยังไม่เอ่ยชื่อทั้งหมดเลยนะให้มันไม่เอ่ยก็ไม่เอ่ยไปเลยนะครับ ทีนี้นักข่าวคนนี้สุดยอดนักข่าวคนนี้เนี่ยเคยเปิดโปงกองทุน วัน เอ็ม ดี บี ของมาเลเซีย จนกลายเป็นเรื่องราวล้มและเอาผิด ผู้นำของชาติเขาโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ โอเค เมื่อประมาณสักเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมานะครับ คนนี้ก็มาตรวจสอบ บุคคลท่านนี้ ที่เป็นเอ่อ ท่านหนึ่งที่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 เป็นผู้บริหารระดับสูงนี่นะครับ ว่าเอ๊ะ มีมีการไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างในต่างประเทศ และเข้าข่าย เอ่อ จะเขาเรียกไงเข้าข่ายเอ่อในสิ่งที่ อาจจะไม่ตรงไปตรงมา ไม่เป็นสีขาวหรือไม่โหไม่พูดพูดยากเออประมาณนี้ประมาณนี้เขาตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้ นะครับแล้วที่มาที่ไปของทุนที่มาตรงนั้นน่ะ มันก็เลยถูกตั้งคำถามว่า มันเป็นเงินเสียอะไร ก่อนตั้งต้นแบบนี้ก่อนนะโอเคไหมครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำว่าไม่มีใครผิดอะไรนะเออแต่ว่าโอเคเขามีการเขียนบทความนี้ขึ้นมานะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย บังเอิญว่าตัวผู้บริหารของเอ่อ ของบริษัทข้ามชาตินั้นเนี่ยนะกลุ่มทุนนั้นเนี่ยนะครับ ฟังดีๆนะ เขาก็สนิทสนมและก็มักคุ้นกันกับ หลานเขย ของฮุนเซน นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ถูกเปิดขึ้นมานะครับ แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย คือหลานเขยฮุนเซนก็เป็นนักธุรกิจไง นักธุรกิจใครมาฝากกดไลค์แชร์นะครับ เออ แล้วสุดท้ายก็มีการมา ลงทุนในบริษัท น้ำมันของ ประเทศไทยณตอนนี้ ที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ตอนนี้ โอเคไหมอ่า ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ใจเย็นๆย้ำก่อนยังไม่มีไม่มีใครผิดนะครับย้ำนะ แต่เป็นบทความที่เขียนขึ้นแล้วก็มีการวิเคราะห์จาก อาจารย์สรณีด้วยพี่ยุ้ยอาจารย์ยุ้ยนะครับ ซึ่งอาจารย์ยุ้ยก็ได้รับจดหมายเตือนแล้วว่าให้หยุดนำเสนอเรื่องนี้ แต่ที่ผมเล่าในสิ่งปรากฏเป็นข่าวไปเยอะแล้ว เผื่อใครไม่ไม่เข้าใจ ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเครือข่ายของบุคคลท่านนี้ซึ่งเป็น ผู้บริหารของเครือ ที่มาซื้อหุ้นเนี่ยนะ เขาก็รู้จักมักคุ้นคนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว รู้จักกับอดีตนายกของไทยด้วยรู้จักรู้จักเฉยๆผมใช้คำว่ารู้จักเฉยๆนะครับไม่ต้องดราม่านะรู้จัก รู้จัก เอ่อตอนช่วงที่ คือเป็นรายงานจากทางสำนักข่าวอิสราแล้วก็มีอาจารย์ยุ้ยหลายคนเขียนแผนผังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยไทยรัฐไทยรัฐนี้ก็นำเสนอ ว่าตอนช่วงที่ อดีตนายกไทยที่ท่านไปพบกับอันวาร์ อิบราฮิมที่ ช่วงวันคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ว่ากันว่าคนที่นำเรือยอชมาให้เป็นตัวกลางในการไปพบกันเนี่ย คือคนคนนี้แหละ ที่เป็นผู้บริหารของ ที่เป็นผู้บริหารของกลุ่มทุนที่สิงคโปร์คนนี้ โอเคไหม โอเคไหมอ่ะ พูดง่ายๆว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็มาถือหุ้นใหญ่ แล้วก็กลายเป็นร่มร่มใหญ่ที่ครอบอยู่ตรงนี้ โอเคไหมครับเป็นร่มใหญ่ที่ครอบอยู่ นะครับซึ่งโอเควันนี้ทางบริษัทน้ำมันเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าเฮ้ย กระบวนการทั้งหมดที่มาที่ไปเนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการหมดเลยนะนะครับแล้วก็ที่มีการส่งคน ที่มีการส่งคนของทางกลุ่มทุนสิงคโปร์เนี่ย แล้วก็เข้ามาอยู่ใน เข้ามาอยู่ในเป็นบอร์ดของทางบริษัทเนี่ย มันเป็นธรรมเนียม มันเป็นปกติมันเป็นเรื่องปกติ ในการกำกับดูแลในการบริหารงานในการทำเป็นบอร์ดก็ว่ากันไปเขาชี้แจงแบบนี้ นะครับดังนั้นไอ้ประเด็นที่เขาที่เขาสงสัยกันเนี่ยคือ พูดง่ายๆว่าเฮ้ย เงินที่เข้ามาในการซื้อ หุ้นเนี่ย มาจากไหน มาจากไหน อ่ามาจากไหนเป็นสีอะไร นะครับสีอะไร สีสีที่เป็นผุดผ่องไหมหรือมันมีความ ไม่ผุดผ่อง ในตัวที่มาที่ไปของเงิน อ่าทีนี้ยังไม่จบแค่นั้น นะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตย้ำว่าตั้งข้อสังเกตเฉยๆไม่มีใครผิดนะครับ เอ่อมีการไปตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเข้าไปซื้อ หุ้นของบริษัทน้ำมันแห่งนี้ อ่า ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่าเอ๊ะทุนจดทะเบียนประมาณห้าสิบล้านบาทเนี่ย แต่ว่าการ มีทุนมาซื้อในระดับ หกพัน ล้านถึงระดับเกือบๆ หนึ่งหมื่น ล้านประมาณนี้เนี่ย มันเท่ากับว่าอัตราส่วนของการลงทุนมากกว่าทุนจดทะเบียน เขาก็เลยก็อยากจะทราบที่มาที่ไปนั่นแหละ นะครับอ่ะ เอาเป็นว่าก้อนแรกที่เราท่านผู้ชมฟังมาเนี่ย ซึ่งอย่าว่ากันนะผมเล่าได้แค่นี้จริงๆ ชิดเส้นชายแดนแล้วชิดเส้นชายแดนแล้วนะครับ ถ้าจะคอมเมนต์อะไรท่านรับผิดชอบเราเองนะ บอกไปแล้วด้วยความห่วงใยนะเอออันนี้เล่าที่มาที่ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาเขาพูดง่ายๆประเด็นที่ที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย คือ Big Lot Super Big Lot ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากไหน แล้วมันเป็นความถูกต้องจริงๆใช่ไหม นะครับล่าสุดเมื่อสักตอนช่วงสามทุ่มนี่เองนะครับ ท่านผู้ชมครับประมาณสามทุ่มสามทุ่มเศษนี่เองนะ ผมไม่ค่อยเคยเห็นกลตออกเป็น press release ออกมาตอนช่วงค่ำๆแบบนี้นะไม่ค่อยเคยเห็นนะ แสดงว่าร้อนจริง กลตนะครับ คณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยนะครับ ออกเป็น press release ว่าท่านโฆษกนะโฆษกกลตเนี่ยบอกว่า ได้มีการตั้งกรรมการตอนนี้สั่งสอบข้อเท็จจริง แล้วนะครับ ว่ากระบวนการในการครอบครอง ถือหุ้นแบบเข้าลักษณะครอบงำแบบนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เข้ามาครอบงำเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และบางคำสั่งนั้นเกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้มีการทำคำสั่งซื้อ ตามหลักการที่กำหนดไว้ตามกฎหมายตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือไม่ นะ เอาเอาประมาณนี้นะเอาประมาณนี้นะอันนี้เป็นล่าสุดจากทางตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อ่าอันนี้ก้อนแรก ดังนั้นก้อนแรกเนี่ย ที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก้อนแรกคือ ประเด็นที่ชี้เห็นว่า เขากำลังสงสัยถึงเรื่องที่มาที่ไป กลุ่มทุนเป็นใครอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วเงินมาจากไหนโอเคไหมและมีความใกล้ชิดกับใครที่ผ่านมาโดนตรวจสอบโดยอดีตนักข่าว Wall Street Journal อย่างเข้มข้นแบบนั้นจริงหรือไม่ นี่แหละ สามสี่คำถาม คือจากก้อนแรก โอเคไหมครับ โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม โอเคนะอ่า ก้อนที่สอง ย้ำว่าก้อนที่สอง ที่จะเล่าให้ฟังนะครับขอดื่มน้ำก่อน ร้อนเลยเนี่ย ร้อนเลย ก่อนมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก่อนจะเล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผมคุยเพื่อนผมเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แหล่งข่าวผมเนี่ยหลายคนนะ บอกว่ามึงเล่าได้แค่นี้ <laughs> ได้กูเล่าได้แค่นี้ก็ได้ <laughs> โอเค ใครมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีกก้อนหนึ่งฟังดีๆ ท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านฟังดีๆนะ ผมถามท่านผู้ชมก่อน ใครที่อยู่ในนี้ทาง TikTok สามพัน คนนะครับ และก็บ้านแดงบ้านฟ้าอีกประมาณหกร้อยคนประมาณ สามพันหกร้อย คนที่อยู่ในการนะผมและตอนนี้เนี่ย ท่านบอกผมนิดนึงว่าใครที่เป็นผู้ประกันตนหรือส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับตามมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าหรือสี่สิบเนี่ย ใครที่เป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคมท่านกดหนึ่งให้หน่อย ท่านกดหนึ่งให้หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เยอะไหมบ้านแดงบ้านฟ้าดูหน่อยฮะขอดูซาวเสียงนิดนึง บ้านแดงบ้านฟ้าคุณปั๊บตี้คุณโซดาอาจารย์ชายคุณนุก บ้านแดงนะครับคุณวังดีคุณเนสกุลโอ คุณจงกรักจงกรักเฟยองหนึ่งโอ โอเคโอเคโอ้เยอะบ้านดำก็เยอะ ขอบคุณขอโอ้ของขวัญที่ส่งมาให้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะครับขอบคุณมากครับ โอเคต่อนะ อ่าโอเคโอ้เยอะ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  อ่าโอเค ท่านผู้ชมผมย้อนกลับไปให้ฟังแบบนี้ครับ ผมไปมอนิเตอร์การชี้แจงของอาจารย์อาจารย์อาจารย์ศาสวัตรกลุ่มกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้า ดีมากเก่งมากอาจารย์ศาสวัตรอ่ะ แกต่อสู้เรื่องนี้นะ กลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าผมจะเล่าให้ฟังครับ แกชี้แจงเรื่องนี้แกเล่าให้ฟังในที่ The Standard Wealth เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ ผมจะได้ฟังอย่างนี้ แกเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนปีห้าแปดเพื่อนๆ กองทุนประกันสังคมเนี่ย เขาจะแบ่งเขาเขาจะมีเขาจะมีสัดส่วนการลงทุนเพื่อนๆออกปะ ไอตัวกองทุนประกันสังคมเนี่ยประมาณสองจุดสี่ล้านล้านเนี่ย เขาต้องเอาไปลงทุนมันงอกเงย งอกเงยเขาจะมีการลงทุนสองรูปแบบต้องฟังดีๆนะ มันจะมีการลงทุนแบบปกติ ก็คือซื้อหายเอ่อซื้อขายทุนเออซื้อขายหุ้นบลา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  ซื้อมาขายไปบลาบลาเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายด้านการลงทุนกำกับดูแลเรื่องนี้ บางอันที่มันไม่ได้เป็นบิ๊กล็อตจริงๆเนี่ยเขาเขาจะจัดการกันเองเลยครับจัดการกันเองเลย ดีบ้างไม่ดีบ้างในเรื่องหนึ่งนะก็ว่านไป แต่มันจะมีแบบหนึ่งครับท่านผู้ชมนะ มันจะมีการลงทุนที่เรียกว่าเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ ของสำนักงานประกันสังคม ไอการลงทุนเชิงเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นแบบนี้เช่น เขาจะลงทุนเพื่อผู้ประกันสังคมอ่ะเพื่อผู้ประกันตนเช่นโอเคสมมตินะสมมตินะเอา หนึ่งหมื่น ล้านไปลงทุนกับอ่าแบงก์พาณิชย์สักแบงก์หนึ่งอ่ะแล้วเอาหมื่นล้านเนี่ยไปลงทุนให้งอกเงยแต่ว่ามีข้อกำหนดนะว่าเฮ้ยท่านจะต้องปล่อยกู้แบบดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกันตนนะ ในจำนวนเงินหนึ่งล้านไอ้ในจำนวนหนึ่งหมื่นล้านเนี่ยเป็นกองทุนใหญ่ขึ้นมาเป็นกองเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาเพื่อปล่อยกู้กับผู้ประกันตนส่วนหนึ่งที่เขายากลำบากช่วงโควิดอ่ะอย่างนี้เป็นต้นหรืออ่ะเอาเข้าเอาเอาเงินหนึ่งหมื่นล้านบาทไปลงทุนกับธนาคาร ธนาคารของรัฐธนาคารเอ่อแบงก์รัฐวิสาหกิจเพื่อนำไปสู่โครงการบ้าน บ้านเพื่อผู้ประกันตนอะไรก็ว่ากันไป ไอเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ โอเคไหมครับ ซึ่งไอการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย สุดท้ายมันต้องเอาเข้าบอร์ดใหญ่ ของสำนักงานประกันสังคม เพื่ออนุมัติว่าเอาหรือไม่เอาลงทุนหรือไม่ลงทุน ฟังดีๆนะ พอยหลักสำคัญหัวใจตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันเกิดขึ้นเมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดณตอนนั้น นะครับขอดื่มน้ำนิดนึง ร้อนร้อนร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ท่านได้ตามไปพร้อมกันเบื้องลึกเบื้องหลัง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดปรากฏว่า กองทุนประกันสังคม ไปอนุมัติให้มีการ ไปลงทุนในหุ้น น้ำมันแห่งนี้ น้ำมันแห่งนี้ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย ผม ก็เท่าผมก็เคยทำข่าวประกันสังคมมาพอสมควรนะเพื่อนๆสมัยอยู่สภาเลยนะ การไปลงทุนเนี่ยมันก็มีความแปลกๆอยู่เหมือนกันคือพูดง่ายๆว่า ท่านผู้ชมนึกภาพที่ผมเล่าเมื่อครู่อ่ะไอการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันต้องมีการเช่นไปลงทุนในแบงก์มีบ้านเพื่อเพื่อบ้านเพื่อผู้ประกันตนมีโครงการสินเชื่อผู้ประกันตนอะไรต่างๆเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนในเชิงยุทธศาสตร์ แต่อยู่ดีๆเนี่ย ก็มีการอนุมัติไปในยุคนั้นนะครับให้เดินหน้า ลงทุนในหุ้นน้ำมันหุ้นนี้ ถึงสิบประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันท่านผู้ชมคิดภาพดูนะ ใครมาฝากกดแชร์นะครับเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆกดแชร์นิดนึงครับขออย่างเดียวจริงๆกดไลค์กดแชร์จริงๆเยอะๆเยอะๆครับเพื่อนๆ จริงๆอยากเล่าเรื่องนี้ ตอนนั้นมีการลงทุนเข้าไป ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เป็นขอบคุณมากครับเพื่อนๆ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ท่านผู้ชมเวลาผ่านพ้นไปครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ ของขวัญที่ส่งมาขอบคุณมากครับ ปีห้าแปดลงทุนเสร็จปุ๊บ เวลาดำเนินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ศาสวัตรเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นแกเข้ามาเป็นบอร์ดแล้วชุดประกันสังคมก้าวหน้า มีผู้ที่เป็นตัวกลางคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ติดต่อเข้ามาที่ประกันสังคมนี่แหละ เพื่อเป็นเขาเรียกเป็น deal maker เป็น deal maker ในการที่จะติดต่อขอซื้อหุ้นทั้งหมดของประกันสังคมที่ถืออยู่ใน บริษัทน้ำมันแห่งนี้ จนสุดท้าย ตัวบอร์ดก็มีการพิจารณากันเรื่องนี้เพราะถ้าเป็นเชิงยุทธศาสตร์มันต้องเอาเข้าที่ประชุมบอร์ดใหญ่โชคดีนิดหนึ่ง ปรากฏว่าความที่บังเอิญเนี่ยเพื่อนๆ มันมีเงื่อนไขนะครับที่อาจารย์สารวัตรเล่าให้ฟังเลยคือว่า ในการซื้อในการซื้อหุ้นแบบบิ๊กล็อตแบบนี้ พูดง่ายๆว่าณตอนนั้น เขาตรวจสอบที่มาที่ไปนิดนึงว่า มันมีเงื่อนไขกำหนดของทางประกันสังคมนะครับว่าเฮ้ย คนที่มาซื้อต่อเราจะเราจะขายให้ใครต้องระบุตัวตนได้ ใครมาซื้อ มูลค่าเท่าไหร่อย่างไร การประเมินเป็นอย่างไรมันจะไม่ไม่ใช่ประเมินแค่ราคาหุ้นนะเว้ยมันไม่ใช่การประเมินแค่ราคาหุ้นถือไว้แบบโอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แล้วขายออกไปไม่ใช่ แต่มันต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ยกระบวนการในการขายเนี่ยเออมันไม่ใช่มีแค่ปั๊มน้ำมันไงมันมีเรื่องการอนุมัติโครงการมันมีเรื่องของโรงกลั่นอะไรต่างๆมันมีเรื่องว่าโอ้พูดง่ายๆมันไม่ใช่แค่ราคาหุ้น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วขายไปเลยไม่ใช่ มันพิจารณาละเอียด และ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 ท่านผู้ชมครับและครับ ข้อกำหนดหนึ่งของโชคดี ข้อกำหนดหนึ่งที่มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงของประกันสังคมคือ จะต้องทราบผู้ที่มาซื้อ ไล่ไปตั้งแต่เบอร์หนึ่ง จนกระทั่งไปถึง Final List อ่ะก็คือคนสุดท้ายที่เป็นผู้ซื้อหุ้นจริงๆเว้ย มันระบุตัวตนไม่ได้ในปีหกเจ็ด เมื่อระบุตัวตนไม่ได้ในปีหกเจ็ด ดังนั้นท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะณวันนี้ หุ้นของประกันสังคมของผู้ประกันตนท่านฟังได้เลยครับณตอนนี้ครับท่านฟังจากปากผมได้เลย อ้างจากอาจารย์ศวัสดิ์เนี่ย หุ้นเรายังไม่ได้ถูกขายไปครับท่านผู้ชมครับ โชคดี ยังดี ยังอยู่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  โอ้โห ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ อาจารย์แกก็เล่าให้ฟังต่อว่าอาจารย์แกเล่าใน Standard Wealth นะบอกว่าเฮ้ย ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยความที่เงื่อนไขมันยิบย่อย อ่า ความที่เงื่อนไขมันยิบย่อย โดยเฉพาะไอ้เรื่องการที่ต้องรู้ final finalist คือคนสุดท้ายที่เป็นผู้รับเงินเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นผู้ซื้อเอ้ยโทษเป็นผู้รับหุ้นน่ะคนสุดท้ายคือใคร ไม่สามารถระบุตัวตนได้ไม่ตอนนั้นไม่รู้ ก็เลยไม่มีการไม่มีการขาย นะครับ ทำไมบางสื่อบอกว่าขายไปแล้วครับผมไม่ทราบฮะแต่ที่ผมฟังจากปากบอร์ดประกันสังคมนะ อันนี้ย้ำเลยว่าฟังจากปากบอร์ดประกันสังคมเลยนะครับจากปากเลยนะครับ ไม่นะครับ ยังไม่ขายครับ ทำไมผมบอกว่าทำไมผมผมย้ำว่าไม่ขายรู้ป่ะ ถ้ามันขายอะเรื่องเละเทะกว่านี้ไปแล้ว เราไม่ต้องมานั่งแอบเล่ากันแบบนี้หรอกถ้าขายไปแล้วอะ ถูกไหม ต่อ ปรากฏว่าอาจารย์สามารถเล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาพุ่งเข้าหาประกันสังคมเนี่ย มันยาก เขาก็เลยหันเหหันหัวเรือไปหารายย่อยรายย่อยอื่นๆ ปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆ ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้สิ ประเด็นคือแบบนี้สิ การมีอยู่ของหุ้นประกันสังคมที่นี่เนี่ย แต่ว่า นโยบายของประกันสังคมเนี่ยเขาจะไม่ลงทุนในจุดที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้บริหารนู่นนี่อะไรไม่มีนะครับคือพูดง่ายๆว่าการลงทุนในการลงทุนแบบปกติที่เกิดขึ้นในหุ้นภาคเอกชนนั้นมีไหมมีเขาจะจัดสัดส่วนกันเพื่อความ เพื่อการสร้างฐานเงินที่มันมากขึ้นด้วยกำไรก็มากขึ้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่า เขาจะหลีกเลี่ยงการไปลงทุนในหุ้นและทำให้เกิดกรณีการต้องไปเป็นเกี่ยวข้องในฐานะผู้บริหารใดๆก็จะหลีกเลี่ยง เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเขาไปซื้อรายย่อยเขาก็ไปมาซื้อตัวของ ประกันสังคมแล้ว เห็นไหมครับ นั่นแหละ ดังนั้นท่านผู้ชม นี่จึงเป็นโอ้ครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้น ผมถึงผมถึงติดเพื่อนๆไว้ก่อนผมประเมินหลายเรื่อง แต่ย้ำว่านะวันนี้ไม่มีใครผิดอะไรไม่มีนะครับ ทางบริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็ออกมาแถลงการแล้วแต่ที่ผมเล่าให้ฟังครบทุกฝักฝ่ายไปแล้ว ผมถึงต้องติดเพื่อนๆไว้ก่อนสองวันจนมาถึงวันนี้ได้แค่นี้จริงๆ ได้แค่นี้จริงๆแต่ในฐานะนักลงทุนคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะในฐานะนักในฐานะคนเล่นหุ้นคนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะค่อยๆถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะค่อยจะตามมาให้ เท่าที่กำลังจะพอไหว นี่คือที่มาที่ไป ทั้งหมด ของทั้งสองประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นคือมันมีหนึ่งประเด็นใหญ่แต่มีสอง point หลัก สรุปอีกรอบนะ point แรกคือที่มาที่ไปของเครือที่มา เครือที่มาเครือที่มาเครือที่มาซื้อเนี่ยที่มากว้านซื้อหุ้นเนี่ย ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมทั้งกระบวนการและความชอบธรรมต่างๆ ที่มาที่ไปคืออะไร ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวโยงกับ ฝ้าฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างไร อันนี้ช็อตหนึ่งกลตกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงกระบวนการในการซื้อเนี่ยหรือการซื้อการขายทำคำสั่งถูกต้องตามบทข้อกำหนดของตลตกลทตลทหรือไม่ อันนี้ฝ้าฝั่งหนึ่งนะอีกก้อนหนึ่งก้อนประกันสังคม เคราะห์ดีโชคดีที่ยังไม่มีการขายไป น้องสกายสวัสดีครับ เพื่อนๆน้องสกายเป็นทหารนะ อ่าฝ้าฝั่งประกันสังคมคือเคราะห์ดีที่ยังไม่มีการขายไป แต่เราที่มาที่ไปว่า จุดที่แปลกอะสำหรับผมเนี่ย เอาตรงๆนะ ผมก็ผมก็รู้สึกแปลกที่อยู่ดีๆเมื่อปีห้าแปดประกันสังคมไปลงทุน สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะเว้ย ใน หุ้นน้ำมันเนี่ย ก็ตามนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แค่บอกมันแปลกไม่ค่อยเคยเห็นเฉยๆ แล้วบอกทิ้งไว้แบบนี้ โอเคแต่มันก็ผ่านมาแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติไม่ได้มีอะไรนะครับแต่หมายถึงว่า ก็ นั่นแหละ สรุปถูกหรือผิดที่ประกันสังคมไปเล่นหุ้นประกันสังคมเขาลงทุนได้ครับ มิฉะนั้นเนี่ยคืออธิบายผมจะอธิบายเขาจะมีสัดส่วนโครงสร้างกองทุนประกันสังคมเนี่ยเพื่อนๆกองทุนกบขก็ลงทุนกบขอ่ะราชการก็ลงทุนเหมือนกัน แต่เขาจะมีสัดส่วนที่แตกต่างกัน มันจะมีจุดสัดส่วนที่ลงทุนเพื่อความเสี่ยงเยอะๆได้เพื่อให้เงินกองทุนมันงอกเงยขึ้น มันจะได้เลี้ยงคนที่มาทีหลังได้เลี้ยงคนแก่คนชราได้แบกรับโอ้กองทุนสังคมเสี่ยงล้มถูกไหมครับมันต้องหาเงินเติมไปลงทุนได้ครับแต่เขาจะจัดสรรปันส่วนเขาจะกำหนดสัดส่วนว่าลงทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์นี้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ได้อย่างนี้ ดังนั้นบอกก่อนว่ากองทุนประกันสังคมลงทุนได้ไม่ใช่เรื่องผิด ตั้งต้นแบบนี้ก่อน โอเคไหม ก็จริงๆเหมือนสหกรณ์อ่ะ สหกรณ์ที่เขาลงทุนดีๆนะครับสหกรณ์นี่ผมเห็นสหกรณ์ล้มหลายอันก็ล้มล้มเยอะเหมือนกัน นะครับ นั่นแหละดังนั้นเนี่ยนี่จึงสิ่งที่นี่จะเป็นสิ่งที่แต่แต่จุดหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตคือ เวลาคุณไปซื้อกองทุนนะเพื่อนๆเวลาคุณไปซื้อกองทุนเนี่ยคุณซื้อกองทุนสักร้อยสองร้อยเนี่ย คุณไม่จะได้แบบ fund fact แบบแบบได้แบบ fact sheet fact อะไรทุกอย่างในข้อมูลต่างๆได้เป็นรายไตรมาสเลยนะเว้ย รายงานให้คุณครบรู้แต่ประกันสังคมไม่มีนะที่มันควรจะมี มันควรจะมี เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย นี่จะเป็นสิ่งที่ ArtTalk หยิบยกเรื่องเหล่านี้มาติดความรู้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันแบบนี้เบื้องลึกเบื้องหลัง โอเคไหม เหนื่อยเลย สองเรื่องเหนื่อยเลย นะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆนะเพื่อนๆครับ ขอบคุณสำหรับเข้าใจและของขวัญมากๆยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนขอบคุณมากจริงที่กรุณาส่งมาให้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งของขวัญให้จริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรจะมานู่นนั่นนี่ เรื่องรถ อี วี ท่านต้องไปดูรายการย้อนหลังได้ที่บ้านฟ้าบ้านแดง บ้านฟ้าบ้านแดง บ้านฟ้าบ้านแดง ถนนต่อครับถนนอะไรวะถนนอะไรอ่ะไม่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 เรียกไปสองเรื่อง สถานการณ์ชายแดนอัปเดตไปหมดแล้วครับตลอดหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วครับผม ประมาณนั้น อยาก